100 บาท เวิร์นแบงค์เหรียญ100 บาทจะมี3วาระเท่านั้นนะคะเวิร์นแบงค์ลูกเสือสรรพากรเทพอุเทนนะคะอันนี้ก็เวิร์นแบงค์รูปโลก ก็ลูกเสือก็เครื่องหมายลูกเสือ ค่ะ เหรียญใหญ่สวยค่ะคู่พระ สมเด็จพระราชินีคู่กับในหลวงสวยเขาเหรียญเขาใหญ่เขาเห็นชัดไงคะลายเส้นลายอะไรเขาคือเห็นเหรียญใหญ่เห็นชัดเห็นความสวยงามของเหรียญของลวดลายใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นเหรียญใหญ่ถ้าทำไม่สวยเราก็จะเห็นความไม่สวยชัดใช่ไหมคะแต่นี่คือความสวยอะค่ะเห็นความสวยชัดเจน ก็คือก็น่าเก็บสะสมแหละ แล้วก็จะมีครุฑนี่รับซื้อเหรียญละ15 บาทเดี๋ยวหยิบเหรียญไหนมาได้เดี๋ยวก็บอกเลยนะเหรียญครุฑรับซื้อเหรียญละ15 บาท เหรียญ1 บาทตราแผ่นดินรับซื้อเหรียญละ1 บาทรัชกาลที่9นะ1 บาทตราแผ่นดิน2505รับซื้อเหรียญละ3 บาท ครุฑเฉียง จะมี25 22กับ20เนาะเขามี24ด้วยนะคะลองดูนะคะเผื่อไม่แน่เผื่อใครเจอ24ราคาแพงหลายหมื่น25กับ20ราคาซื้อเหรียญละ8 บาท แล้วก็จะมีสตังรู สตังรูก็จะมีชนิดราคาอันนี้ทองแดง ทองแดงจะมี2ชนิดราคา2ชนิดราคาแต่3แบบ1 สตังค์1 สตังค์และ ครึ่งสตังค์ ทำไมถึงมีครึ่งสตังค์เนาะอันนี้จะเป็นสตังค์รูลายกระหนกแข้งสิง อันนี้จะเป็นลายเดียวกับ สตังค์รูเงินของรัชกาลที่8อันนี้ก็จะเป็นอุณาโลม พระแสงจักร ลายพระแสงจักรอุณาโลม ชนิดราคา1 สตังค์นะคะอุณาโลม1 สตังค์ พระแสงจักร1 สตังค์ แล้วก็มาดูครึ่งสตังค์ เหรียญสตังค์รูครึ่งสตังค์พิมพ์ ผลิตพ.ศ.เดียวเท่านั้นพ.ศ. 2480 2480ช่วงในช่วงสงครามมหาเอเชียบุรพาช่วงรัชกาลที่8ช่วงนั้นน่ะเกิดข้าวยากหมากแพงข้าวของแพงมาก เงินฝืดเคืองรัฐบาลเขาจะแก้ปัญหาของแพงด้วยการที่ผลิตเหรียญให้ น้อยลง ชนิดราคาหน้าเหรียญน่ะน้อยลงเพื่อที่จะ ให้คนขายคือเหมือนผลิตเหรียญมาแล้วให้ไปบังคับซื้อให้คนขายซื้อขายของให้ในราคาครึ่งสตางค์นึกออกยังป้านาถพูดกลับไปกลับมา แต่ความหมายคือแบบนั้นนะคะ ให้คนขายที่ขายของให้ในราคาครึ่งสตางค์ได้ แต่ปรากฏออกมาทำมาแล้วไม่ได้ใช้เลยใช้ไม่ได้ไปซื้อของไม่ได้ ร้านค้าไม่รับ ใครๆก็ไม่รับ นะคะ ปรากฏว่าทำออกมาแล้วใช้ไม่ได้ เราถึงไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะเหรียญครึ่งสตางค์ค่ะ เพราะว่าทำออกมาแล้วไม่ได้ใช้